สวัสดีครับผมเกรียงไกรครับวันนี้ผมมีงานให้ซ่อมรอยบุบนะครับบริเวณประตูของ Honda Accord รุ่นใหม่เนี่ยนะครับรอยบุบนี้ค่อนข้างซับซ้อนนะครับและยิ่งเหนือกว่านั้นเนี่ย รอยตำแหน่งของรอยเนี่ยอยู่ในบริเวณที่ข้างใต้ของประตูแล้วก็ใกล้ไปทางบังโคลนหน้าขวาซึ่งตำแหน่งนี้ถ้าให้ผมทำงานโดยท่าปกติผมก็คงจะต้องเข้าจากทางไม่ทางกระจกเอาเครื่องมือลงมาตรงนี้แล้วก็ ค่อยๆนวดใช้วิธีนี้นะครับ หรือเปิดแผงประตู แล้วก็ใช้เครื่องมือเข้าไปข้างในแล้วก็ นวดออกมานะครับแต่ข้อจำกัด ของรอยนี้เนี่ยเนื่องจากว่ารอยค่อนข้างใหญ่ถ้าผมต้องใช้ ท่านี้แล้วก็นวดออกมาอย่างนี้นะครับ การที่ผมจะมองเห็นรอยเนี่ย ผมจะเห็นได้ชัดจริงนะครับแต่ว่าท่าที่ผมจะต้องนวดเนี่ยผมจะต้องก้มอยู่ตลอดเวลาซึ่งทำให้ผมไม่ถนัดเครื่องมือที่สอดเข้าไปก็จะติดบริเวณคานพอดีครับแล้วถ้าต้องซ่อมผ่านทางแผงประตูผมไม่สามารถเอื้อมถึง บริเวณรอยเพื่อเก็บงานได้เลยครับ รอยบุบที่อยู่ตำแหน่งบริเวณนี้นะครับถ้าจะให้ผลงานออกมาดูดีนะครับ มีอยู่วิธีหนึ่งนะครับก็คือการถอดแผงประตูเพราะว่ามันจะมีช่องให้ผมสามารถใช้เครื่องมือเข้าไปได้หลายช่องแล้วก็มีหลากหลายเครื่องมือให้ผมเลือกได้ครับผมได้เสนอกับลูกค้าแล้วลูกค้าก็อนุมัตินะครับเพราะลูกค้าไม่อยากทำสีใหม่ครับผมการทำสีรอยนี้จะต้องโป๊ค่อนข้างหนานะครับแล้วก็วันข้างหน้าโอกาสที่สีที่ทำมาใหม่เนี่ยจะผิดเพี้ยนจาก ส่วนที่มาจากโรงงานครับจากที่ถอดประตูออกมาจากตัวรถแล้วนะครับแล้วก็นำมาประกอบกับบนแท่นยึดนะครับ จะเห็นรอยเป็นคลื่นแล้วก็มีรอยบุบยาวนะครับอันดับแรกเลยนะครับที่ผมจะต้องทำก่อนก็คือผมจะตอกรอยนูนพวกนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นตัวที่ มีรับแรงอัดของเหล็กนะครับผมจะตอกเพื่อให้มันลดคลายแรงอัด แล้วก็ค่อยนวดพวกที่รอยบุ๋มลงไปให้ขึ้นมานะครับ หลังจากที่ได้ตอกรอยนูนแล้วนะครับตอนนี้ก็เรียบเนียนดีนะครับมันก็ช่วยในการเรื่องคลายแรงอัดนะครับเพื่อที่ตอนที่เราผมจะดันรอยบุบขึ้นมาเนี่ยมันไม่ต้องออกแรงมากครับ หลังจากนี้เนี่ย ผมจะใช้วิธีดันรอยบุบด้วยเครื่องมือ แบบนี้นะครับปลายที่จะเป็นแบบแบนๆบ้าง เป็นแบบนี้บ้างกลมๆใหญ่ๆอย่างนี้บ้างนะครับเนื่องจากว่ามันยังมีช่องเล็กๆให้ผมสอดเข้าไปได้หลายช่องมีทางเลือกให้ผมค่อนข้างเยอะนะครับ ที่เห็นเงาขยับขึ้นลงขึ้นลงนั่นนะครับก็คือผมใช้เครื่องมือที่ออกแบบพิเศษนะครับ เข้าไปด้านหลังของรอย แล้วค่อยๆนวดจากด้านหลังนะครับให้เนื้อเหล็กที่บุบเนี่ยค่อยๆกลับคืนสู่สภาพเดิมของมันครับ ผมจะขยับตัวขยับตำแหน่งของผมจะขยับตำแหน่งของไฟไปหลายๆมุมนะครับเพื่อที่จะตรวจว่ายังมีรอยตื้นๆรอยบุ๋มบริเวณไหนอยู่บ้างนะครับจะได้เก็บงานได้ละเอียดนะครับ การได้ถอดประตูออกมาซ่อมด้านนอกแบบนี้นะครับทำให้งานผมง่ายขึ้นแล้วก็ผลงานออกมาดีขึ้นมากเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ งานนี้ก็ใช้เวลาประมาณ2วันนะครับรวมถึงการถอดและประกอบประตูออกมานะครับแล้วก็ ซ่อมด้วยนะครับ ผลงานก็ออกมาประมาณ 90% นะครับ ลูกค้าพอมาดูผลงานแล้วก็พอใจนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาไม่ต้องส่งเข้าศูนย์ทำสีเพราะว่ารถเขายังใหม่นะครับเขาก็ไม่อยากให้สีมันผิดจากสีเดิมๆของเขาที่มีอยู่นะครับ สำหรับผมนะครับรอยที่ผมไม่แนะนำให้ซ่อมแบบไม่ทำสีนะครับก็คือรอยบุบที่มีลักษณะลึกและยับมากนะครับเพราะว่าเนื้อเหล็กได้ถูกยืดออกไปค่อนข้างมากแล้วครับ ค่าบริการของรอยนี้นะครับผมต้องเรียนตรงๆเลยว่าก็ค่อนข้างสูงนะครับเนื่องจากว่าจะต้องมีค่าบริการในการถอดและประกอบประตูนะครับแล้วรวมกับค่าซ่อมเฉพาะรอยนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับรอยนี้เนี่ยผมคิดลูกค้าไป 6,000 บาทนะครับ ใช้เวลาอยู่ 2-3 วัน หากลูกค้าสนใจที่จะนำรถเข้ามาซ่อมนะครับส่งรูปมาให้ผมประเมินค่าบริการได้นะครับตามไลน์ด้านล่างนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ